ไม่สวยตรงไหนให้เอาปากกามาวง ศิลปินคนหนึ่งได้วาดรูปสถานที่ท่องเที่ยวได้อย่างสวยสดงดงาม ซึ่งนี่เป็นผลงานที่สวยที่สุดของเขาตั้งแต่เขาเคยวาดรูปมา เขาจึงได้ทิ้งภาพวาดของเขาไว้ตรงนั้นด้วยความมั่นใจ แล้วเขียนข้อความขิงๆไว้ว่า ไม่สวยตรงไหน ให้เอาปากกามาวง หลังจากเขาไปพักเบรกนั่งดื่มกาแฟอยู่ 2 ชั่วโมง เขาเดินกลับมาที่ภาพวาดของตัวเอง เขาช็อกแทบจะเป็นลม เพราะมีวงกลมเต็มภาพของเขาไปหมด เห็นวงกลมเยอะขนาดนี้ จากความมั่นใจก็พังทลาย กลายเป็นความเศร้าสะเทือนใจมาแทนที่ เขาเก็บอุปกรณ์ด้วยความเศร้าสร้อย แล้วก็กลับบ้าน เขาเริ่มคิดว่า หรือจริง ๆ แล้วเขาไม่มีพรสวรรค์ เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เขาไม่กล้าจับพู่กันอีกเลย และผ่านไปเป็นเดือน แม่ของเขาทนไม่ได้กับสภาพความเศร้าของลูกชาย แม่จึงได้ไปคุยกับลูก พร้อมพูดว่าลูกเชื่อแม่นะ ลูกกลับไปที่เดิม แล้วลองวาดรูปเดิมอีกทีนึง แต่คราวนี้ลองเขียนข้อความตามที่แม่บอกนะลูก และหลังจากที่ได้ฟังข้อความนั้น ลูกชายก็ตอบตกลง แล้วกลับไปวาดเต็มที่เต็มฝีมืออีกครั้งหนึ่ง เมื่อเขาวาดเสร็จเขาทิ้งข้อความไว้ตามแม่บอก แล้วเดินกลับไปร้านกาแฟร้านเดิม คราวนี้เขานั่งด้วยความหวั่นใจอยู่ 3 ชั่วโมง พร้อมกับเดินกลับมาที่รูป และเมื่อเขาเห็นรูป เขาก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ข้อความที่เขาทิ้งไว้ก็คือ ถ้าเห็นตรงไหนไม่สวย หยิบพู่กันที่ผมวางไว้ แล้ววาดให้สวยกว่าเดิมได้เลยครับ และเพื่อนๆเชื่อไหมครับ ภาพวาดของเขาไม่มีใครกล้าหยิบพู่กันมาเติมแต่งเลยแม้แต่คนเดียว เขาปลื้มใจมาก และเก็บข้าวของหยิบภาพนั้นกลับไปอวดแม่ที่บ้าน แม่ของเขายิ้ม ดีใจที่เห็นลูกชายกลับมายิ้มสดใสได้อีกครั้ง พร้อมพูดว่าลูกรักการติเตียนผู้อื่น ไม่ต้องใช้พรสวรรค์ ต่อให้โง่แค่ไหน คนก็จะมีความสามารถในการดูถูกคนอื่น แต่การสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามจำเป็นต้องใช้พรสวรรค์และความตั้งใจ ฉะนั้นหากมั่นใจว่าลูกมีของดี ก็จงทำมันให้เต็มที่ โดยที่ไม่ต้องสนคำดูถูกของคนอื่นนะคะ